วัดมหาธาตุสร้างเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้สร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัยเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ ที่เมืองเชียงคานเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองเชียงคานที่สร้างมานานพศสองพันสองร้อยสองสร้างสิ่งก่อสร้างวัดมหาธาตุ แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุทธิสีมาเมื่อปีพศสองพันสองร้อยสิบเก้า แล้วก็ มีปูชนียสถานสำคัญสำคัญพระพุทธรูปปางมารวิชัยเรียกเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ที่เป็นพระรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มาก พระพุทธรูปไม้ศิลปะล้านช้างพระพุทธรูปปางประทานพรเก้าองค์ตู้ธรรม ตู้พระธรรมไม้ลงรักปิดทองหีบพระธรรมไม้ลงรักปิดทองและก็มีจารึกไว้ที่ฐานพระพุทธรูปที่วัดมหาธาตุนั้นก็เป็นจารึกฐานพระรูปชนิดทองเหลือง ศิลปะล้านช้าง หน้าตักกว้างก็ จุดหนึ่งสามเมตรนะก็จารึกที่ฐานไว้เป็นตัวอักษรธรรมบรรจุปัจจุบันนั้นก็ได้ อยู่ที่วัดมหาธาตุที่บันทึกเอาไว้ว่าจุลศักราชปีสองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดตัว นะปีเดือนห้าขึ้นสิบสามค่ำวันสี่พระยาศรีกนาถพร้อมทั้งภริยา และบุตรนั้น สร้างพระรูปเจ้านี้ขึ้นนะจารึกไว้ ในใต้ฐานพระรูปอันนี้พระรูปองค์นี้ก็อยู่ที่วัด มหาธาตุนะมหาธาตุอยู่ที่ตึกใหญ่นะซึ่งเก็บเอาไว้เป็นอย่างดีเพราะว่ากลัวหายพระพุทธรูป ยืนไม้ทั้งสี่องค์นั้นก็หายไปแล้ว
ไม่ขอจริงๆมันมันมันเห็นข้อมูลมาก
สำหรับ
บ้าง
โบราณวัตถุที่ วัดมหาธาตุนั้นได้สูญเสียไปถูกโจรกรรมไปนี่คือความปวดร้าวหัวใจของคนเชียงคานเพราะว่ามีของที่มีค่าที่ หายไปและยังหาไม่พบอีกทั้งพระคู่บ้านคู่เมืองสามองค์ที่วัดศรีคุณเมือง ที่หายไปพระเครื่องพระคำเครื่องพระคำทิพย์ ที่พระอนุนั้นได้สร้างเอาไว้ก็หายไป นะแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ยังเป็น สมบัติเก่าแก่ของเมืองเชียงคาน ที่เราเข้าไปที่วัดธาตุแล้ว เราก็จะเห็น นะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปและอีกอันหนึ่งคือเส้นผมของนักรบโบราณของเมืองเชียงคานเราที่ท่านได้ต่อสู้กับศึกพ่อท่านที่เสียชีวิตมาก็จะรวบรวมมวยผมเอาไว้ไว้ที่กังสดาลไว้ที่ศาลาใหญ่ นักเรียนที่เข้าไปแล้วคงจะเห็นนะถ้ายังไม่เห็นก็ลองถามเจ้าอาวาสดูเจ้าอาวาสเก็บไว้ตรงไหนนั่นคืออ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่บรรพบุรุษของคนเชียงคานเราทั้งหลายนั้นได้ต่อสู้กับศึกพ่อเอาไว้นะนอกจากนั้นเมืองเชียงคานก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเอาไว้เช่นพระมหาบุญหนักแต่ก่อนก็เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดอยู่นี่ปัจจุบันเป็นพระครูสุขุมบุญโสภณที่มาเป็นเจ้าอาวาสวัดอยู่นี้ก็ได้นั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใกล้พระธาตุวัดมหาธาตุพร้อมกับลูกศิษย์ที่มีไอ้งาไอ้แดงไอ้ชิดได้มีผู้รูปร่างใหญ่หลวงปู่จารย์อินได้มาบอกว่าให้พระครูสุขุมนั้นมาอยู่วัดนี้แต่ก่อนนั้นหลวงพี่บุญเทียนของเรานั้นอยู่ที่วัดใหญ่หลวงปู่จารย์อินก็จะรับปากว่าจะช่วยเหลือดูแลเองประตูสิมด้านเหนือของพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อใหญ่ของเราทางด้านนี้สิมใช่ไหมแล้วก็ต่อไปขึ้นไปพระธาตุประตูที่ทางขึ้นนั้นพระประธานในสิมนั้นไม่สามารถปิดได้หลายครั้งหลายคราได้มีการก่ออิฐถือปูนปิดเท่าไหร่เช่นปิดเท่าหัวเข่าตื่นเช้ามาก็พังทลายลงก่ออิฐถือปูนสูงถึงหน้าอกตื่นเช้ามาก็พังทลายลงเปลี่ยนเป็นประตูเหล็กตื่นเช้ามาน็อตที่เกาะประตูเหล็กเอาไว้ก็หลุดลงมาพังกับพื้นประตูนั้นจะปิดไม่ได้ประตูทางทางพระธาตุน่ะอยู่สิมน่ะกล่าวกันว่าประตูนั้นเป็นทางผ่านของพญานาคหรือพญานาคมุจลินที่เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อใหญ่ของเราในพระประธานในวัดธาตุแล้วสร้างที่พระธาตุที่สร้างไว้นั้นมีแนวความคิดว่าคงเป็นสร้างเพื่อปิดรูพญานาคแต่ก่อนนั้นถ้าเอามะพร้าวเอาหมากโยนลงไปในบ่อบริเวณนี้ก็จะไปโผล่ที่ลำแม่น้ำโขงมีหลายรูหลายช่องแล้วก็หลายบ่อในคืนหนึ่งพระเสด็จแสงสว่างจ้าคล้ายลูกไฟออกจากหน้าอกของพ่อหลวงใหญ่คือพระประธานในโบสถ์นั่นแหละออกมาข้างนอกอุโบสถบังไว้พอดีแล้วก็พระประธานแล้วก็จะมีแสงไฟนี้เสด็จไปข้ามแม่น้ำโขงที่เรียกว่าพระเสด็จพระเสด็จตั้งแต่เล็กแต่น้อยเราได้ยินคำนี้มาตลอดอ่าก็ไปที่วัดแสนเมืองสารคามแล้วก็จะเห็นเป็นการแสงประกายรังสีคนที่อยู่วัดก็จะเห็นได้ชัดเจน
เออ
ที่พระธาตุ สีขาวๆที่สร้างที่ทาสีใหม่สีขาวๆนั้น
แม่ผมก็เป็นอะไร
บ้านเราเรียกว่าทั้งเข็ดทั้งขวางมากเณรน้อยสี่องค์
อืม
ไปเล่นซ่อนหากันอยู่ที่พระธาตุ
ผมที่สาม
ปรากฏว่าเณรน้อยสี่องค์นี้เห่าเหมือนเสียงสุนัข
ผมเขาที่
พระครูสุขุมบุญโสพล
บ่แม่นพ่อเป็นน้องของพี่น้องนะ
จึงบอกให้ไปแต่งขันห้าขันแปดถ้าไปขอขมาซะ
ของพี่น้องเป็นนี้
ก็เป็นเสียงตามปกติ ปีที่จับปลาบึกได้
ของพี่น้อง ของพี่น้อย
ปีที่ฝนฟ้าคะนอง
ตอนที่ พวกที่ลองบนนี้ทำแต่
มากๆเพราะว่าเป็นปีนั้น
ว่า มัน
เพราะว่ารูปปั้นที่อยู่หน้าพระธาตุนั้นเป็นรูปสุนัข
ตอนห้องพี่น้อยมันพ่อเต้นะ
คอยเฝ้าปกป้องรักษาพระธาตุอยู่พวกเราเคยสังเกตไหม
ของพี่ ที่ เป็นของ
อยู่หน้าพระธาตุพระธาตุ
ซื้อซื้อของพี่น้อย
จะมีรูปสุนัข ปกป้องรักษาอยู่ ปีนั้นจะพัดพาหลังคาปลิวว่อน มีคนมาบอกว่า
จะได้ยินเหรอ
ปีนั้นพระธาตุจะถล่ม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีคนล้างถ้วยล้างชามเสร็จแล้วเอาไปคว่ำไว้ที่พระธาตุ
อันนี้มันเป็น
เพราะว่าพระธาตุไม่ชอบสิ่งคาว จึงสั่งให้เอา ถ้วยเอาจานออกจากพระธาตุเสีย สิ่งที่เรามองไม่เห็นตัวอันนี้เข้าใกล้ตัวแล้วนะ แล้วบริเวณที่วัดธาตุนั้นเป็นวัดที่เข็ดที่ขวาง บ้านเรามาก พระชาวลิโตพระมหาธาตุก่อนจะบวชก็ไปนอนวัด ก็ได้ฝันว่าถูกหลวงปู่จารย์อินใช้มีดแทง หลวงปู่จารย์อินเป็นใครเดี๋ยวครูอธิบาย ทีหลังเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากในสืบพ่อเมื่อบวชแล้วตอนกลางวันในห้องสวดมนต์หลวงปู่จารย์อินก็มาปรากฏให้เห็นเป็นตัวตนจริงๆยืนอยู่ด้านนอกน้ำเต้ายาวในกุฏิน้ำเต้ายาวก็อยู่ในกุฏิวัด หลวงปู่จารย์อินที่ห่อฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายนั้นจะถือง้าวไว้จะมีดาบอยู่ไหล่สองเล่มที่เอวอีกสองเล่มที่เท้าอีกสองเล่มนะ เมื่อเอาจักจั่นมาไว้ที่ห้องนะลูกศิษย์ไปนอนที่ห้องพระนั้นเสียงจักจั่นจะดังตลอดคืนนะปลุกเพื่อนที่มานอนด้วยก็ไม่มีใครตื่น หรือว่าลุงอุดมยายสวัยจันทวีนะ อยากได้ยินเสียงพญานาคนะ ปรากฏว่าได้ยินเสียงพญานาคออกมาจากเสาเรือนตลอดเวลา เออ เมื่อทำอย่างไรก็ไม่หยุดดังจึงได้มาขอแก้แล้ว กับวัดมหาธาตุเสียงนั้นก็หายไปมีคาถาอยู่เจ็ดกอนะนักเรียนสำหรับลูกหลาน Loei Chiangkan ของเราที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตก่อนออกจะเดินทางหรือออกจะไปรบหรือจะไปทำหน้าที่การงานอะไร เพื่อให้ชีวิตการเดินทางรอดปลอดภัยประสบผลสำเร็จในชีวิตทุกครั้ง
เออ
นั้น
เดี๋ยวนี้
จะทำอย่างไรนะก็เจ็ดกอนั้นเขาขอให้ไปถามพระอาจารย์ลองดูนะหรือถามไอ้หง่างก็ได้นะอ่าไอ้หง่างไอ้ทิศไอ้แดงไอ้แดงเสียชีวิตแล้วนะ ทีนี้เราจะสังเกตเสมอว่าเมื่อเราเป็นไกด์เป็นนักประเทศไปที่วัดมหาธาตุแล้ว ถามว่าวัดมหาธาตุทำไมหันหน้าสิมไปทางทิศตะวันตก ทุกคนต้องตอบได้นะ เหตุที่วัดมหาธาตุและวัดท่าคกหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพราะสมัยนั้นเป็นการตั้งสวนทางกับการไหลของแม่น้ำโขง เพราะยุคนั้นเป็นสมัยของพญาศรีสหาสศึกฮ่อ มาโจมตีเมืองเชียงคานตลอดเวลา จากสถานการณ์นั้นนะสถานการณ์ที่เกิดสงครามสิ่งที่ไม่ดีไม่งามในสมัยนั้นหลั่งไหลมาพร้อมกับแม่น้ำโขง พญาศรีสหาสก็เลยสร้างโบสถ์ สวนทางกับการไหลของแม่น้ำโขง สร้างเพื่อเอาเคล็ดเอาชัย จากนั้นพระครูสุขุมบุญโสพลก็ได้มอบสร้อยเบี้ยหอยต่างๆห้อยห้อยคอกับมือท่านเองแล้วก็มอบไฟฉายสู่ความแสงสว่างในชีวิตในความก้าวหน้าต่อไป